เยจิตตังสัญญเมตสันติโมกขันติมาลพันธนา ซึ่งแปลความหมายว่า ผู้ใดรู้จักระวังจิต ผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมารนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดศรีอุทุมพร วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกรด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดนครสวรรค์ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ปัจจุบันมีพระครูนิพัฒน์ ประชานุกูลเป็นเจ้าอาวาสนะครับ แต่ก่อนหลวงพ่อจ้อยเคยอยู่ที่วัดนี้นะครับ พระประธานภายในพระอุโบสถคือพระพุทธชินสี สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ วัดศรีอุทุมพรสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยหลวงพ่อจ้อยจันทสุวรรณโนดำเนินการก่อสร้าง หลวงพ่อจ้อยท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิริอายุได้ เก้าสิบสี่ ปี พรรษา เจ็ดสิบสี่ นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น พระ พุทธชินราช โภชเนมัตตัญญุตา ซึ่งแปลความหมายว่า ความรู้จักประมาณในการบริโภคนะครับ อเสวนาจะพารานัง ปันติตานัจจะเสวนา ปูชาจะปูชนียนัง เอตัมมังคะระมุตตมัง ซึ่ง แปลความหมายว่าไม่ให้คบคนพาล ให้คบแต่บัณฑิต จงบูชาบุคคลที่ควรบูชานะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ